ชายหนุ่มเดินเก็บหอยทะเลสดๆ เสียงคลื่นซัดฝั่งเบาๆ เขาเก็บหอยได้เต็มถังเดินกลับบ้านบนสะพานไม้เก่าๆที่ทอดยาวเหนือทะเล ชายหนุ่มเทหอยลงกะละมังสังกะสีแล้วตักน้ำทะเลล้างให้สะอาด เขาเรียงหอยไว้บนตะแกรงตากให้แห้งแสงอาทิตย์ยามสายสะท้อนบนผิวทะเลระยิบระยับ ชายหนุ่มหยิบคันเบ็ดไม้ไผ่ที่พิงผนัง เขาก้มลงเปิดช่องไม้กระดานเห็นน้ำทะเลใสสะอาดฝูงปลาหลากสีว่ายผ่านไปมา ชายหนุ่มหย่อนเบ็ดผ่านช่องพื้นบ้าน ปลายเบ็ดผูกเหยื่อเล็กๆ ฝูงปลาต่างๆแย่งกันกินเหยื่ออย่างเพลิดเพลิน เขายกคันเบ็ดขึ้นมาปลดปลาออกอย่างชำนาญ แล้วปล่อยลงในกระถังที่มีน้ำทะเลเกือบเต็ม วันนี้เขาได้ปลา2-3 ตัว เขานั่งบั้งปลาและทำความสะอาดอย่างชำนาญ ตักน้ำทะเลขึ้นมาล้างอย่างสบายใจ เรียงปลาตากไว้บนตะแกรงไม้ไผ่ให้แดดและลมทะเลช่วยตากให้แห้ง เขานั่งอยู่บนเรือเล็กร้อยตาข่ายทำกระชังเลี้ยงปลาไว้ข้างบ้าน แสงแดดบ่ายตกกระทบผิวน้ำระยิบระยับ ชายหนุ่มดำน้ำเก็บสาหร่ายมาทำอาหารมื้อเย็น บ่ายแก่ๆ เขาปีนขึ้นไปบนหลังคาเพื่อเปลี่ยนหญ้าคามุงใหม่ทับส่วนที่รั่ว ยามเย็นเพื่อนบ้านพายเรือไม้เล็กนำผลไม้สดมาแบ่งให้ ภายในครัวไม้แบบพื้นบ้านเขากำลังทอดปลาสดในกระทะเหล็กเก่าๆบนเตาถ่าน กลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบ้านแสงไฟอุ่นๆ ชายหนุ่มนั่งกินข้าวเรียบง่ายบนพื้นบ้านอย่างมีความสุขเสียงคลื่นล้อมรอบ ก่อนนอนเล่นกับลูกหมาให้อาหารเพิ่มนิดหน่อยลูกหมากินอย่างเพลิดเพลิน และเขาก็เข้านอนอย่างมีความสุข ค่ำคืนเงียบสงบ เขานอนพิงหมอนเล็กๆ ดูทีวีเครื่องเก่าสะท้อนความสุขเรียบง่ายของชีวิตกลางทะเล ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้คนทำช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ